อ่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสการเรียนการสอนของเราในวันนี้กับ High Elite Class นะครับ ก็จะเป็นการสอนเทรดนะครับ ที่ดูเทรนด์เบื้องต้นแบบฉบับของผมเองนะครับ ก็ถามว่าใช้อะไรดูบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยบางคนโอ้ใช้เยอะแยะมากมายใช่ไหม indicator มากมาย ส่วนตัวเนี่ยผมใช้แค่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับหนึ่งตัวนะวิธีเพิ่มก็ไปใส่ที่ indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า อี เอ็ม เอ นะครับ พอคุณได้ อี เอ็ม เอ มาแล้วหนึ่งเส้นนะครับ ให้คุณมากดตรงนี้คำว่า moving average exponential นะครับ กดมาหนึ่งเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดอันเก่าก่อนปุ๊บอ่ะกดมานะครับ มันจะเป็น อี เอ็ม เอ เก้า โดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ก็ให้ทุกคนกดดับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า data หรือข้อมูลนะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น ห้าสิบ นะครับ หลายคนเขาจะใช้เอ่อร้อยบ้าง สองร้อย บ้างนะ ผมใช้แค่ ห้าสิบ เส้นเดียวนะครับ แล้วตรงนี้เอ่อ method เนี่ยก็ปรับเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ คือปรับเป็น exponential นะครับ แล้วก็กดตกลง โอเค พอคุณได้แบบนี้แล้วคุณก็จะได้มา หนึ่ง เส้นนะครับ ปรับสีปรับอะไรเป็นตามที่คุณอยากต้องการเลยนะครับ คุณก็เอามาอ่ะเป็นเส้นเดียวกัน คราวนี้เวลาที่ผมดูเทรนเนี่ย ให้คุณจำไม่กี่อย่างนะครับเอ่อเวลาที่คุณเทรดนะ คือถ้าทุกอย่างอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้เรามองมองลงนะครับ มอง sell แล้วก็ถ้าทุกอย่างอยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้เรามองมอง buy นะครับ แต่จะมีจังหวะหนึ่ง ถ้าใครที่เรียนเรื่องของ Market Structure เนี่ย คุณจะรู้ว่าในช่วงที่มันมีการเบรก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัวนี้ขึ้นมา มันอาจจะมีการเบรกหลอกนะครับ เช่นเอ่อเกิดเกิด CHoCH หลอกประมาณนั้นนะครับ เกิด change of character คือเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเทรนด์เบื้องต้นประมาณนี้แต่ยังไม่ได้เป็นเทรนด์งงไหมเวลากราฟเขาจะเปลี่ยนเทรนด์มันต้องเกิด CHoCH ก่อน ค่อยค่อยเบรกโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกับอันอื่นนะครับ คราวนี้ให้มองอย่างเดียวว่าถ้าดูภาพรวมนะครับ ถ้ามันยังคงอยู่ในเทรนขาลงและราคายังต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เราจะมอง sell และถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เราจะมอง buy ให้เราดูแค่นี้ทันนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างครับ คือมันมีขาลง มีขาขึ้น แล้วก็มี sideway นะครับ คราวนี้พอมันเป็นเทรนขาลงนะครับ ทุกอย่างอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และถ้าเกิดว่าทุกอย่างอยู่อยู่สูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มันก็จะเป็นเทรนขาขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นให้เราโฟกัส buy นะครับ ถ้าทุกอย่างอยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ สิบ นะ ให้เราโฟกัส buy และถ้าทุกอย่างอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้เราโฟกัส sell ผมจะพูดไซโคคุณไปอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ได้ยากเลย คราวนี้จังหวะผมเล่นจะเป็นจังหวะ retest ครับ อ่ะ sideway เนี่ยเราจะไม่เล่นนะครับ เราจะเล่นช่วงที่มันเป็นเทรนด์คราวนี้พอราคามันเบรกขึ้นไปนะครับ หรือว่าอยู่สูงกว่า EMA สิบ ผมจะหาเป็น pattern demand supply หนึ่งในนั้นที่ผมชอบใช้คือเอ่อ rally base rally นะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะ แล้วก็พอเทรนขาลงปุ๊บผมจะเล่นเป็น drop เป็น drop นะครับ มันจะดูง่าย อ่ะ พอช่วงเทรนขาขึ้นครับ ก็จะไปหา rally base rally อ่ะ ชุดนี้มี rally base rally อ่ะ คุณก็ได้โซนนิ่งตรงนี้แหละ ในการเข้าเทรดฝั่ง buy เห็นปะแล้วก็มีตรงไหนอีก มีตรงนี้ ชุดนี้ที่เอาไว้คุณสามารถ buy ได้ เวลาที่คุณจะเข้าเนี่ยไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วเข้า buy เลยนะครับ คุณก็ต้องรอ price action ก่อนแล้วค่อยเข้า เพราะถ้าเกิดว่า คุณไม่รอ price action มันจะเกิดเหตุการณ์ทะลุแบบนี้แหละครับ สมมติบางคนเข้าเลยปั้ง ตั้ง limit ไว้ เอส แอล ประมาณนี้ ก็แหกฮะก็โดนไปเลยเรียบร้อย เพราะว่าไม่ได้รอ price action แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยรอ price action สักนิดนึง เช่นอาจจะรอสัก เอ็ม สิบห้า ก็ได้ เป็นค่าเสถียร ก็อาจจะได้เข้าออเดอร์แถวนี้ อาจจะไม่ไม่ได้ออเดอร์เข้าคมมากนะครับ แต่ว่ามันหนึ่งแต่ว่ามันปลอดภัยนะครับ ที่มันจะไม่แหก แล้วคุณก็ถือไปเลยยันประมาณแนวต้านถัดไป ก็อาจจะเป็นแนวต้านนี้ วัดไปเลยจากไส้ก็ได้เห็นไหมน้องก็ถึงตรงนี้พอดี แล้วเวลาที่คุณจะเล่น buy เนี่ยขอขอเน้นย้ำอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันอยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อย่างนี้คือเทรนขาขึ้นทุกอย่างก็ยังคงเล่นสามารถ buy ได้ แล้วก็จุดนี้ครับเป็นจุด key level ที่เปลี่ยนจาก supply เป็น demand เวลาเบรกปุ๊บ ก็จะเป็นจาก supply เป็น demand ชุดนี้เนี่ยเวลาที่ราคาเขาลงมา test ที่ตัวของบริเวณ demand zone เนี่ยให้คุณรอ price action อีกทีนึงแล้วค่อยเทรดนะครับ มันก็จะปลอดภัย อย่างชุดเนี้ยถือว่าสวยนะครับ ปิดที่ประมาณต้านนี้เลยก็ได้ที่ไส้ ชุดเนี้ยสวยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง มันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่บอกว่ามันคือเทรนขาขึ้น แล้วคุณเปิด buy แสดงว่าคุณกำลังเล่นตามหน้านั้นๆอยู่นะครับ อันเนี้ยคือเป็นเทรนนะครับ เราจะเล่นช่วงที่มันเป็นเทรนเท่านั้นนะครับ ช่วงที่มัน sideway เนี่ยคุณพักกราฟแล้วก็ไปเทรดตัวอื่นเลย ไปเทรดตัวที่มันเป็นเทรนนะครับ คราวนี้ในช่วงนี้ก็เป็นเทรนเหมือนกันเห็นไหม พอมันเป็นเทรนด์ที่อยู่อยู่สูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ย ให้หา demand zone เพื่อเอาไว้ที่จะ buy order ทันนะ ตรงนี้ผมอาจจะเอาเป็น rally base rally ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้เวลาที่ราคาเนี่ยผมเอาชุดประมาณนี้นะ นี่พอราคาลงมา test ที่ demand zone นี้ เราก็หา price action ก่อนที่เราจะเข้านะครับ จะล่อย่อ retest หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้หา price action ก่อนที่คุณจะเข้าเสมอ พอคุณได้ปุ๊บโอเค น้องเขาก็ไหลตาม อันนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน เพราะว่าอะไร มันคือเทรนขาขึ้น แล้วทุกอย่างเวลาคุณเล่นเนี่ย ทุกอย่างอยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สังเกตนะถ้าชุดเวลาคุณเข้าเทรดเนี่ย ถ้าเกิดว่าออเดอร์คุณเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันจะดีมาก จริงๆ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันคือ Dynamic Resistance กับ Support นะครับ Resistance เอ่อ Resistance คือแนวต้าน Support คือแนวรับ อย่างเนี้ยถ้าเป็นเทรนขาขึ้นตรง Dynamic เนี่ยมันก็จะเป็น Dynamic แนวรับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นขาลงใช่ไหมครับ ถ้าเป็นขาลงมันก็จะเป็น resistance นะครับ เป็นอะไรตรงไหนล่ะ เนี่ย เนี่ย ถ้ามันเป็นเทรนขาลงเนี่ย ในชุดเนี้ย มันก็จะเป็น resistance ก็คือพอราคาถึงปุ๊บมีเด้ง ถึงปุ๊บมีเด้ง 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 เห็นไหม จะเป็นช่วงนี้นะ มันจะอาจจะ sideway บ้างอะไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับของตัวกราฟ คราวนี้ให้ดูอย่างเดียวว่าถ้าอยู่สูงกว่า EMA ห้าสิบ คือโฟกัส buy นะครับ เท่านั้นเลย แล้วก็หา pattern demand supply ในการเข้านะครับ หรือหาตัวที่มันส่งแรงๆนะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงล่ะ อ่ะ สมมุติว่าผมเห็นภาพนี้ โมเมนตัมเนี่ยขาลงเป็นหลักใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเบรกตัวนี้ขึ้นไป ให้ดูด้วยว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างหลอกเราไหมนะครับ แต่ถ้าเกิด เช่นสมมุติถ้ามันจะเบรกขึ้นไปเนี่ย ผมจะ buy ก็ต่อเมื่อมันมีมันเป็นเทรนขาขึ้นเท่านั้น ถ้ามันเบรกขึ้นไปมันอาจจะขึ้นแล้วลงเป็น sideway ก็ได้ ยังไงเราก็ไม่ได้เล่นอยู่ละ ฝั่งขา buy เราก็เล่นฝั่งขา sell ไป ถ้าเกิดกราฟมันเป็นโมเมนตัมขาลง อย่างจุดเนี้ย ชุดเนี้ยเป็นกราฟในช่วงของโมเมนตัมขาลงนะครับ ก็ทำให้คุณสามารถที่จะเล่นหน้า sell ได้อย่างปลอดภัย ผมก็จะหาจังหวะ sell สวยๆนะครับ ในการเทรดอย่างเช่นชุดนี้นะครับ ขึ้นไป test ใช่ไหมเกิดเป็นบริเวณอะไรฮะ supply zone มีแรงส่ง sell เยอะมากนะครับ ผมก็จะใช้เป็นโซน supply แถวๆนี้ ก็เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ กันความสับสน ผมว่าเป็นสีส้มดีกว่า สวยดีนะฮะ ใช้สีแดงจนชินละ <laughs> อันนี้พอราคาขึ้นถึงโซนนี้เนี่ย คุณก็รอสิ่งที่เรียกว่าเกิด price action แล้วคุณก็เข้าเทรดไป พอเวลามันกำไรเนี่ยก็อย่าอย่าลืมกันหน้าทุนนะครับ สุดท้ายเนี่ย setup เนี่ยมันก็ชุดเนี้ยน้องก็กลับมาหน้าทุนให้กับคุณนะครับ แล้วก็พอมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย อย่างที่บอกคือถ้ามันถ้ามันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย คุณก็หาจุดที่จะ retest sell สวยๆได้นะครับ สังเกตดีว่าทำไมเวลาคุณ sell ตรงนี้ปุ๊บมันแหก หรือมันอาจจะขึ้นไปแล้วไป stop loss คุณที่บางคนถ้าไม่ตั้ง stop loss เนี่ยมันก็ลงได้นะครับ บางคนตั้งพันจุดเนี่ยมันก็ลงได้นะครับ แต่บางคนที่ตั้งสั้นๆเนี่ยทำไมถึงลง เพราะว่า เอ๊ะทำไมถึงโดน เพราะว่าคือเหมือนว่าโมเมนตัมเนี่ยถ้าสูงกว่า EMA สิบเนี่ยมันคือฝั่งของเทรนขาขึ้นนะครับ หมายถึงว่ามันมีสิทธิ์มันเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เทรนเนี่ยมันเป็นแบบแรง buy เยอะขึ้นมามากๆนะครับ ถ้าคุณมา sell ตรงนี้มันเหมือนเป็นการไปสวน volume เขาในขณะนั้นนะครับ แล้วถ้าเล่นแบบปลอดภัยคือจะเป็นช่วงของต่ำกว่า EMA สิบ หรือให้มันใกล้เคียงกว่า EMA สิบ ได้มันก็จะดีนะครับ ให้เราหา demand supply หรือ pattern ในการเข้าในช่วงที่มันต่ำกว่า EMA สิบ มันก็จะดีนะครับ ชุดเนี้ยก็ไปหามาบางคนใช้ช่วงโซนบริเวณนี้ เปลี่ยนจากเป็น key level นะครับ เปลี่ยนจาก demand เป็น supply พอราคาขึ้น test ปุ๊บบางคนชอบมากเลยครับ sell ปั้ง เอส ประมาณนี้มันก็โดนนะครับ ถูกปะ <laughs> มันก็โดนอ่ะไม่ว่าคุณจะตั้ง ห้าร้อยพันจุดเลย มันก็มีสิทธิ์โดนนะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์แหกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้รอ price action สิ่งที่ผมอยากให้คุณรอเนี่ยคือรอ price action เป็นหลัก มันอาจจะไม่ได้เข้าจุดที่มันดีครับ แต่ว่ามันมันจะได้เข้าจุดที่มันปลอดภัย อย่างน้อยๆถ้าเกิดคุณได้เข้าไปเนี่ย ที พี คุณตั้งประมาณ low ล่างเนี่ยมันก็มีสิทธิ์โดน หรือมันกำไรเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ชนะมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาย้อนดูต่อไป เนี่ยบางคนก็ใช้ supply ตรงนี้เล่นก็ได้เหมือนกันนี่เวลามันขึ้นไปเนี่ยก็เสี่ยงเสี่ยงเหมือนกันนะ ก็ไปดูสัก price action ใน time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ในการที่เราจะเทรดตรงนี้ หรือบางคนใช้โซนบล็อกนี้ อ่ะเป็น supply ตรงนี้เล่นก็ได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะพอราคาไหลลงมาปุ๊บ ตรงนี้ drop เป็น drop drop เป็น drop อันนี้ drop เป็น drop นี่ไม่ได้สวยเลยนะครับ ผมแนะนำว่าอาจจะเล่นจากเป็นจากแนวรับเป็นแนวต้านดีกว่า ใช้โซนแนวรับเป็นแนวต้าน key level อ่ะพอราคาขึ้น test ปุ๊บนะครับ เราก็เปิดที่เปิดบางคนเปิด order sell ตรงนี้เลยใช่ไหมผิดหรือถูก ผิดนะครับ เพราะคุณต้องรออะไร รอ price action ก่อนอ่ะพอเกิด price action ปุ๊บคุณอาจจะได้เข้าแต่แถวนี้แหละครับ price action ใน time frame สัก เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เกิดปุ๊บก็ค่อยที่จะเข้าเทรดตาม price action ไป มันก็จะชัวร์มากกว่านะครับ โอเค ปิดที่ประมาณ swing low นี้ เราก็เล่นไหลเราก็ไหลตามน้ำต่อ อ่า ประมาณนี้ โอเคไหมครับสำหรับการเทรดในการดูเทรนเนี่ยใช้ใช้เทรนเป็นหลักนะครับ ถ้าจะ sell ทุกอย่างต้องอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นปะ retest แล้วก็รอ price action แล้วก็ sell แล้วก็ยาว ถ้ามันอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ย มันจะสามารถที่จะ sell และปลอดภัยได้ อันนี้เป็นช่วงเล่นแบบ pull back pull back pull back แล้วก็สามารถที่จะ run trend ได้นานนะครับ ส่วนตัวเวลาผมเล่นอย่างนี้แหละนะครับ โอเคคาร์ดเล่นตามเทรนก็เล่นประมาณนี้ไม่น่าจะยากเนาะนะครับ คลิปนี้ผมก็พยายามสรุปใจความให้มันแบบไม่ได้ยาวมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่คุณเล่น demand supply เนี่ยบอกเลยว่า pattern ที่ผมชอบคืออพอเทรนขาขึ้นปุ๊บเราก็เล่น rally base rally พอ pattern เป็นเทรนขาลงปุ๊บผมก็เล่น drop ไป drop แต่ถ้าเกิดว่าเป็น pattern rally base drop drop เป็น rally เนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเกิดในช่วงของ sideway แล้วผมไม่ได้เล่นช่วง sideway เป็นหลัก ผมเล่นช่วงเทรนเป็นหลัก เพราะว่าเวลามัน run เนี่ยมันมันได้กำไรเยอะกว่า แล้วมันปลอดภัยมากกว่าประมาณนั้น โอเค Trend is your friend นะครับ ขอให้ช่องนี้ก็เป็นเหมือนเพื่อนของคุณแล้วกัน ที่จะได้เสริมสร้างพัฒนาการเรื่องของการเทรดของคุณให้มันมากกว่านี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ